ามวันงามคืนจ้า
จ้า
โตวันโตคืนนะคะ ต้องเอามือกดแน่นๆนะลูกมันถึงจะอยู่ เออแน่นป่ะ
อืม
ไม่ต้องใส่ล้นมากเวลาใส่น้ำมันจะมันจะไหลออกมากระถางเนี่ย ต้องเอามือดันลงนะ กดลง เออ ให้แน่นไม่ใช่รากลอยอยู่แล้วเขาไม่ขึ้นนะ การปลูกต้องต้องกดลง เออ แน่นยัง
อืม
สวยจังเลย
ทำอะไรไลฟ์เหรอ
ฮะ
ไลฟ์เหรอ
ไม่ไลฟ์ถ่ายวิดีโอ ไลฟ์เหรอ ให้แม่ไลฟ์เหรอ
ไม่ต้องหรอกเก็บไว้
ไม่ต้องไปจับแยกออกหรอก ปลูกเขาไว้งั้นแหละ แล้วเดี๋ยวใส่น้ำทุกวัน ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวเขาตายแล้ว ไม่ต้องไปขี้เขาออกพลอย เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้ล้างมือ หรือไปเข้าไปล้างในบ้าน สวยไหมคะ ดอกไม้หน้าบ้านน้องทอย
ทำอะไรของแม่
ไปล้างในบ้านเลยลูก ทอยปลูกดอกไม้ ดอกไม้สวยไหมคะหน้าบ้าน เออ น้ำไปใส่มันลูก
ใส่นี่ทำอะไรแม่
คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนบอกสิลูกบอกท่านผู้ชม
คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ
พูดเด
จบกันนะครับ
เดี๋ยวถ่ายไปให้เพื่อนหนูดูไงลูก อย่าให้มันล้นใส่บ้านนะลูก ใส่ไปเยอะๆเลย เดี๋ยวมันจะได้ฉ่ำเลย เออ มันแน่นเปล่าหรอกนะ แน่นนะเปล่าทอย
จบแล้วนะ
ไม่รู้แน่นนะเปล่านะ แน่นบ้างนะ แล้วลงลึกก็แบบรากมันลง
ลงอยู่
นะ
มันก็เลยไปออกไปข้างล่างนั่นแหละ
เดี๋ยวเราไปซื้ออีกพรุ่งนี้
เดี๋ยวหนูไปซื้อก็ได้ยังเปิดอยู่
เอานี่ไม่เอา ตอนนี้ไม่มีแล้วเก็บ พอแล้ว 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 มันดึกเขาห้ามปลูกต้นไม้ตอนดึกลูก
นะ
ต้องทำอะไรทุกอย่างต้องทำตอนเช้า เฮ้ย อันนั้นเทียนแม่ลูกอย่าเอาไปเวลาแม่จุดเทียนหน้าบ้าน
มีไหม
อืม เวลาเวลาไอไอปีมงปีใหม่ไง ฮัลโหล ไม่ต้องเรียงงั้นมองมองมามันไม่สวยมันเต็มไปหมด พอละ จบคลิปแล้วนะจ๊ะ